ทำไรเนี่ยทำไรเนี่ยทำไร
คือในไอ้กล่อง Japan Crate ที่เรากินกันมาสองวันสามวันแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
มันมีแถมไอ้ตัวนี้ให้มาด้วย
ไอ้นี่ไงที่ห้อยบัตรเกมเมอร์ไง
อ๋อ
เนี่ย
เวลาเข้าเข้าเข้าไปเล่นเกมใน Arena
เอ อเขาเป็นเออ
เฮ้ยเหรอ เพราะว่าในสัปในเดือนนี้เนี่ย
เออ
Japan Crate เขาผูกติดกับเกม God Eater สาม
ครับ
ภาคสามแล้ว
นี่ไง
เขาก็เลยให้ไอ้ตัวนี้มาด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะห้อยตัวนี้เนี่ยเป็นเกมเมอร์
อ่านี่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 เขาเขาให้เขาทำอย่างนี้เออเขาทำอย่างนี้
<laughs> อ๋อ แล้วก็เดินไปเดินมาใช่ไหม
เออเอ้ยเท่เท่เท่เออไม่ใช่แล้วไปกันใหญ่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมสงสัยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือบะหมี่เขาก็จะมีบะหมี่มาให้ด้วยเพราะเมื่อเธอเมื่อเทอมที่แล้ว
อ่า เมื่อเทอมที่แล้วอ่านักศึกษาวันนี้เราจะมาสอนมาเรียนกันนะ
<laughs> มันติดอะเมื่อเทอมที่แล้ว เมื่อตอนที่แล้ว
อ่ามามามา
เมื่อตอนที่แล้วเราก็กินกันไปหลายอย่างแล้วใช่ไหมแล้วก็มา
ครับ
เดือนนี้ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะตอนนึงเราจะเดือนหนึ่งตัดออกทีหนึ่งนะ
อันนี้อาจจะเป็นของหนักของหนัก
ของหนักเลยนะ
ของหนักเอายังไงไปยังไงกินยังไงไปดูกันไป
ไปดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกับช่องอาจารย์เกษมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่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 
อย่างที่ได้บอกกันไปหลายตอนแล้วนะว่าตอนนี้ก็คือเราได้กล่อง Japan Crate มา
เราไม่ใช่ได้เราสั่งมา
เราสั่งมาประมาณเดือนหนึ่งเราถึงเขาถึงจะมาส่ง
ใช่
แล้วก็ในกล่อง Japan Crate เดือนนี้ก็เอาไปผูกติดอยู่กับเกมที่ชื่อว่า God Eater สาม หรือว่านักล่าพระเจ้าสาม
ทุกอย่างก็สืบเนื่องจากเกมนี้เลยนะ
จากเกมหมดเลยก็อย่างที่เราได้เอาไปให้ดูหลายตอนแล้วเลยอย่างตอนนี้เนี่ยก็จะมีแท็ก ห้อย
เฮ้ยนี่คุณจะไปแข่งเกมที่ไหนเนี่ย
แข่งเกมใน God Eater Arena
อ๋อ
อ๋อเขามีเขามี Code Vein ด้วย Code Vein คืออะไรก็ไม่รู้ก็เป็นน่าจะเป็นเกมอ่ะ
น่าจะใช่
เออ
นะอ่ะมาพูดถึงอันนี้ดีกว่า
บะหมี่คืออย่างที่บอกว่าทุกอย่างเขาจะเป็นลิงก์กับไอโอรากามิหรือว่าสัตว์ประหลาดที่พระเจ้าส่งลงมากำจัดมนุษย์ก็เป็นบะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร อ๋อ
ทีนี้เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยคือใครก็ตามที่ได้กินไอ้เจ้าบะหมี่ตัวนี้นี่มันจะต้องแบบเผ็ดไฟแลบ
ครับ
ร้อนแรงคุณพ่นไฟได้ไหม โอ้โหคือไม่ได้พ่นไฟอย่างเดียวนะ
ทำไมฮะ
กลิ่นมาด้วยนะ
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> นึกว่ารถ
เพิ่งเพิ่งแปรงฟันเออ
โอ้คุณคุณเอาแปรงถูส้วมแปรงฟันหรือเปล่า
เฮ้ยจริงๆเพิ่งแปรงฟันเมื่อ
แปรงทุกวัน
หนึ่ง เมื่อหนึ่งก่อนเอง
<laughs> คุณแปรงทุกวัน
ทุกปี
ทุกวันปีใหม่ป่ะ ฮะนึกว่ารถขยะมาคว่ำตรงนี้นะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะทีนี้อย่างนี้เขาบอกใครก็ตามที่ได้กินไอ้บะหมี่อันนี้เนี่ย
เป็นไงจะได้โชคลาภเหรอ
ก็คือพ่นไฟ เพราะฉะนั้นอย่าให้ไอ้เจ้าโอรากามิหรือว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดหรือว่าตัวร้ายในเกมเนี่ย
อ่า
ได้กินอันนี้เลยนะเพราะว่าถ้ากินเข้าไปแล้วมันพ่นไฟ
ครับ เราก็จะแพ้
เราก็จะโดนมันพ่นไฟโดนมันเผาตายไปเลยแหละ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นให้ให้ grab the bag ก็แปลว่าให้จับถุงแล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนๆเราก็จะได้สัมผัสถึงความเผ็ดร้อนของบะหมี่ตัวนี้กัน
ครับ อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้น
มันมันต้องมีอุปกรณ์มันต้องมีอุปกรณ์
มันต้องมีอุปกรณ์เพราะฉะนั้นอ่ะขออุปกรณ์
เอาอุปกรณ์มาแล้ว
มันจะเนียนเหรอ
เนียนเนียน
มันจะ โดด อ่าโอเค อุปกรณ์ของเรา
มาแล้วเอาแกะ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 
มาแล้ว แกะเลยอ่ะมาเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะอาจารย์อินเสิร์ต
อ่ะเดี๋ยวผมคือผมเป็นโรคจิตนะ ผมเห็นซองที่มันแบบ ตัดแล้วแบบไม่เรียบไม่ได้อ่ะ อ่ะโอเค
อ่า
ทีนี้มา ผมเป็นโรคจิตอะไรบางอย่างอะเวลาที่เห็น
ไม่
ฮะ
เราเข้าใจผิด
ไหน อ้าว
ชีโต๊ด
เหรอ เอาแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นบะหมี่อ่ะ
ชีโต๊ดรสบะหมี่เผ็ดเผ็ดมาก
เฮ้ย มันหลอกลวงมากเลยอ่ะ คือคุณดูนะ คือข้างๆเนี่ย ด้านหน้าซองมันก็บอกว่าเป็นบะหมี่
อืม
ไอผมก็นึกว่ามันเป็นบะหมี่ไปด้วยนะ มีไข่เคยอะไรทุกอย่าง
<laughs>
แต่ว่าพอข้างในดู โอ้โห
ชีโต๊ด
เหรอ อุตส่าห์เตรียมชงเตรียมชามมา
โจอ่ะเก็บอุ
หมดกัน
เก็บอุปกรณ์
แล้วดูนะอุตส่าห์เตรียมตะกงตะเกียบกะว่ามากินบะหมี่เต็มที่เลย
นี่นี่อ่ะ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  มันกินได้มันกินได้อาจารย์
อ่ะ กลัวมือจะเลอะนะ โถ
อ่ะชีโต๊ด
<laughs>
อืมคุณผู้ชมครับ ชีโต๊ดที่มีกลิ่นเครื่องเทศแรงๆแล้วมันก็เผ็ดเผ็ด
กลิ่นกระเทียมมาก่อนเลย
เผ็ดแสบท้องอ่ะ
เผ็ดมาก โอ้โห เผ็ดร้อนเลยอ่ะ
เผ็ดจริง
โอ้โห
เฮ้ย รี reaction เก่งนะเนี่ย
เอ้ย เผ็ดจริง เผ็ดจริง อันนี้ <laughs> เหมือนกับหอมซากุระมากเลย
อืม overact มากเลยดูดิ
เฮ้ย อย่าให้โอรากามิได้รู้เลยนะว่า เฮ้ย แต่มันเผ็ดปลายลิ้นเลยนะ
อืมเฮ้ยเมื่อกี้ผมพ่นไฟไปแล้วอาจารย์พ่นไฟได้ป่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ อืมเผ็ด
อ๋อ เป็น scone เป็น scone
เผ็ดเผ็ดเผ็ดจริง
เขาบอกว่า เป็น rich flavor scone เป็น scone รสร้อนแรง รส รสเต็มอ่ะ รสจัดเต็มเลยอ่ะ
อืม อย่างน้อยอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็ได้ใช้แล้วครับ
<laughs> เฮ้ย ตอนแรกเขาบอกว่ากินไม่ไหวนะ
ผมยอมแพ้นะผมยอมแพ้แล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่เผ็ด เผ็ดมากเลย
เผ็ด
เผ็ดเหมือนไอ้พวกบอมอ่ะ
เผ็ด
ที่เป็นชิ้นบอมอ่ะ บอม บอมในถุงมันฝรั่งบ้านเราอ่ะ
ไม่ต่างกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีเลยนะ
อื้อหือ กลิ่นกระเทียมแรงมากเลย
ใช่
กลิ่นกระเทียมแล้วก็
เอาอีกเหรอ
เผ็ดเผ็ดมากๆ
ได้กลิ่นของได้รสชาติของบะหมี่ไหมครับ
<laughs> เฮ้ยแต่มันเหมือนมากเลยนะ ไอ้ห่าแต่หลังๆเราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยตลกตลก
อันไหนคือไข่ครับ
<laughs> เนี่ยมันมีไข่จริงๆนะ
เออมันจะมีหมูหมูด้วยนะมันมีหมูด้วยนะ
หลอกลวงมากเลยอ่ะ
มันมีหมูแผ่นหมูแผ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
อะไรนะชัมชู
ชาชูเฮ้ยคุณดูนี่มันมีตรงนี้
เออทำไมเราไม่ดูก่อน
เฉลยมันคืออันเนี้ย เฉลยมันคือ แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือนำให้เราเข้าใจไปหมดแล้วอ่ะ
คือคือ
ว่ามันคือบะหมี่
ไม่คือเขามิกมาให้แล้วไงเออถ้าเกิดมันมาเป็นบะหมี่มันก็จะไม่มีพวกไข่พวกผักอะไรอย่างนี้ไงเขาเลย ผสมมาให้เป็นแท่ง
แล้วดูนะแล้วเรามีการแบบอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์
เอาอุปกรณ์ไป
แล้วหนักกว่านั้นอีกนะตอนที่ผม บี้บี้ถุงดูอ่ะ
อ่า
ผมบอกว่า
เฮ้ย
มันป่นไปหมดแล้วอ่ะ เพื่อ
ขออนุญาตหัวเราะ
มันป่นไปหมดแล้วอ่ะดูสิส่งมานี่มันป่นไปหมดเลยอ่ะ
เออ
กินเป็นโจ๊กไปกินเป็นโจ๊กบะหมี่นะ คุยกันโอ้ยังกุ้มใจอยู่เลยว่ามันป่นไปหมดแล้วก็เขย่า
ไม่อย่ากุ้มใจอยู่เลยจะกินกันได้ไหมเนี่ยเฮ้ยบะหมี่มันจะเหมือนซัมยังหรือเปล่าเนี่ยเผ็ดมากๆเลย
เผ็ดเผ็ดฮะ
เอออ่ะโอเคผ่าน
โอเค ผ่าน
สำหรับชีโต๊ด <laughs> ไม่ใช่ บะหมี่
นี่เดี๋ยวเอาไปแบ่งกันกิน
อะไรก็ไม่รู้อะ
เผ็ด
เราจะเรียกยังไงขนมทอดกรอบแล้วกันนะ
คือเผ็ดชนิดที่ตัวสัตว์ประหลาดในเกมอ่ะอย่าให้เอาไปได้กินเลยทีเดียวนะ
ใช่
เพราะกินทีเขาจะพ่นไฟใส่มนุษย์ทันทีเลยอ่า
ใช่ อ่ะครับเดี๋ยวตอนหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเฮ้ยแต่มันเผ็ดแต่มันอร่อยนะ
อร่อยเหรอ
แสบลิ้นขึ้นหรอ <laughs> อ๋อฮะ
เดี๋ยวจะแสบท้องนะ อืมตอนหน้าติดตามกันว่าเราจะเอาอะไรในกล่องนี้ออกมาอีก
แสบปาก
เจอกันตอนหน้าครับไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ <laughs>
อันนี้ตลกจริง